เนี่ยทำไมหมักหมูอร่อยจริงนะ กินกับข้าวได้เลยไหม กราบงามๆกันสวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ตุ๊กคุณนายสายคลีนซิ่งเด้อค่ะมีเมนูผัดซีอิ๊วเนาะพอดีแม่ตุ๊กได้เนื้อหมูมาแม่ตุ๊กอะจะเลยหมักไว้หมดเลยค่ะเพราะว่าถ้าผัดที่บ่หมดก็เอาไปเฮ็ดกินอย่างอื่นได้เนาะเรามาทำกันเลย ค่ะ อ่าซีอิ๊วขาว ค่ะปรุงรส มีน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็จะมีน้ำมันงาเพราะว่าเราไม่ค่อยได้กินเออ น้ำมันหอยนะคะ ใส่พริกไทยค่ะ ต่อไปใส่ไข่ ตอนนี้ประมาณนี้แหละ
ใส่เพื่ออะไรแม่
ใส่เพื่อให้หมูเนี่ย ชื้นแล้วก็นุ่มแล้วก็ฟูลูกเราก็ขยำไปจนน้ำแข็งละลายนะลูกแม่เห็นใน ช่องหนึ่งที่แม่บ้านญี่ปุ่นแล้วอยากเอามาทำให้เพื่อนๆดูเนาะ ทีนี้แม่ตุ๊กจะใส่ไข่นะคะเพราะน้ำแข็งเราก็ละลายแล้ว วันนี้แม่ตุ๊กสิมาผัดซีอิ๊วเด้อค่ะหลังจากที่มักหมูไว้แล้วเรามา ปรุงเส้นกันก่อนเนาะก็คือทำน้ำผสมเส้นไว้ก่อนเด้อค่ะแม่ตุ๊กจะไม่ปรุงในกระทะเด้อค่ะเด้อเอาอันดับแรกแม่ตุ๊กก็จะใส่น้ำตาลก่อนเพราะว่าซีอิ๊วหวานแม่ตุ๊กบ่มีเด้อค่ะมีแต่ซีอิ๊วดำ เออเส้นเส้นใหญ่นี่เด้อค่ะพอลาเวลาเฮาปรุงรสนี่เฮาให้เอารสเข้มข้นไว้ก่อนเด้อเพราะว่าเพิ่นดูดดูดน้ำอ่าเครื่องปรุงเข้าไปนี่เป็นซีอิ๊วขาวเด้อมื้อเจ้า อืม ตักทับพี่อันนี้เป็นน้ำมันหอยนะคะ อืมซอสปลาเขียว อืมผงนัวซีอิ๊วดำนะคะเพราะซีอิ๊วขาวแม่ไม่มี อืม อืมก็เป็นเส้นใหญ่แม่ตุ๊กเด้อลงอ่ะเขย่าไป ให้เข้ากับเส้นเฮา เจียวกระเทียมให้หอมผัดกระเทียมให้เหลืองเด้อ ใส่หมูที่หมักไว้นะคะ อืม เส้นก็เยอะอยู่ เราผัดหมูให้ได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะแล้วแม่ตุ๊กจังสิใส่ไข่ลงไปข้างๆเด้อมื้อเจ้า เราอย่าพึ่งคุเลเด้อค่ะเด้อให้ให้ไข่เพิ่นเซ็ตโตให้ สุกประมาณนึงก่อนค่ะเดี๋ยวมันจะข้าวเนาะ ใส่ตะล่อมเด้อมื้อเจ้า ความร้อนกระจายทั่วไข่เขาจะได้ไม่คาวค่ะ ตุ๊กจะใส่ผักนะคะ ชวบนี่ กระทะว่าใหญ่แล้วนะลูก ชีละไม่เจ้าหอมมาก อ่าอย่าถึงจะให้ผักนี่จนเป็นสีเหลืองนะคะมันจะไม่กรอบเนาะเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะใส่เสร็จเลยเด้อค่ะเด้อพยายามช่วย ถ้าผัดเส้นเด้อค่ะ เจ้าถ้ากระทะใหญ่ๆนะคะแม่ตุ๊กแนะนำอย่าไปคนพลิกไปพลิกมาเด้อค่ะเส้นเพิ่นเกาะกันเนาะถ้ากระทะใหญ่สะดวก ให้คนไปด้านเดียวเลยค่ะ คุณจะคนไปด้านขวาคุณก็ไปขวาเลย จะไปซ้ายก็ซ้ายเลยค่ะ อย่าไปตวัดหน้าตวัดหลังคือเส้นเขาจะพันกัน ปรุงรสหน่อยนึงแล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงเลยค่ะ เพราะรสชาติเราปรุงมากับเส้นแล้วเนาะ ความหอมค่ะ นิดเดียวค่ะ ผงปรุงรสแม่ ก็ใส่ไปแล้วนะคะ จุ๊บ อันไปปรุงเอาเด้อมื้อเจ้าข่อยบ่ได้ไปตามไปปรุงให้เด้อพริกป่นน้ำตาลอุ้ยแม่ลืมอะไรรู้ไหม
อะไร
น้ำปรุงอ่ะแม่ลืมใส่ น้ำส้มสายชูก็ไปปรุงเอาเด้อค่ะมันผิดพลาดกันได้เนาะที่จริงน้ำซอสน่ะต้องมีน้ำส้มสายชูค่ะ อ้าวนี่เด้อมื้อเจ้านี่ดูหมูแม่ตุ๊กเด้งดีขนาดนี่ ค่ะหมู
นุ่มไหม
น้อย
<laughs>
แม่ทำไมหมักหมูอร่อยจริงนะ กินกับข้าวได้เลยไหม อืม สูตรหมักหมูใส่ได้ผลเลยลูก อืม หมูนี่นุ่มเด้งมากเอาตามสูตรแม่ตุ๊กเลยค่ะลองมึงใส่น้ำแข็งขยำ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ผัดซีอิ๊วด้วยค่ะ สูตรเคล็ดลับกับตรงเคล็ดลับอยู่หม่องไหนอยู่ตรงที่ว่าหมักตอนที่เราหมักหมูนุ่มนั่นแหละค่ะเบิ่งในคลิปเอาเด้อมื้อเจ้าแม่ตุ๊กแนะนำเลยนุ่มอีหลีค่ะ แม่ตุ๊กก็ได้มาจาก ในเพจเพจนึงนั่นแหละเพิ่นเป็นแม่บ้านของคนญี่ปุ่นเพิ่นเฮ็ดล่ะค่ะแม่ตุ๊กก็เลยจำมา อ่าเข้ามาเมืองแล้วเฮ็ดลองเฮ็ดกินมักกินมักหมูไว้ถ้าแกงถ้าผัดหยังก็ได้โอ้ยแม่ตุ๊ก นุ่มมากเด้งดีคอมเมนต์มาด้วยค่ะเป็นให้กำลังใจแม่ตุ๊กเนาะเฮาแลกเปลี่ยนความรู้เคล็ดลับกันขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสวัสดีด้วยค่ะ ไม่ได้ยิ้มหวาน